ကုၤဟဲလံတနံၤညါအံၤ, เจ้าหน้าที่ ธ.ก.ส. ဟဲစဲးပှၤ, ပၢ်တနၤယၤဖုလံထဲး, န့ၣ်နီၤ ပှၤမီတီကးဒီဒူၣ်, ကဲကုၤနီၤအံၤနီၤ, နံၤညါလၢတၢ်လီၢ်ကမီၤဖိကျိ ဘိး တရီးနီၤ, ဒီဒူၣ်တဂၤန့ၣ်အကျီၢ် 50, မ့ၢ်ဝဲအီၣ်ကးကးဝဲ ကုၤ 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 ကုၤဟဲလံ ကုၤဟဲလံ ကုၤဟဲလံ, တရီပူၤ, အီၣ်ကးကးယၤဝဲန့ၣ်ကုၤ, ဒီဒူၣ်နီၤ, လၢပတၢ်နီၤအံၤနီၤ, အိၣ်ကုၤလဲၤလဲၤ ဟ့ၣ်နၢ်ဖး ဟ့ၣ်နၢ်ဖး, เจ้าหน้าที่ ธ.ก.ส. มาจ่ายเหอะ ชาวบ้าน
ในเบื้องต้น ไม่มีเนาะ เดี๋ยวรอผู้จัดการเนาะ ทีนี้เราจะถ่ายรูปแบบนี้นะ ด้านบนอยู่ส่วนหนึ่ง ด้านล่างอยู่ส่วนหนึ่งเนาะ แล้วก็จับก้อนเชื้อกันคนละก้อนสองก้อน ทำหน้ายิ้มนะ อย่าทำหน้าบูด ทำหน้ายิ้ม อย่าแบบนี้ เอาหน้าบูด เหมือนผัวไปทำการบ้านเนาะ ไม่ได้เอาผัวมาแน่เลย มีผัวไหม มีหน้า เนี่ยแบบนี้แสดงว่าเขาจัดการแล้วเมื่อเช้าเนี่ย นะครับ แล้วทีนี้เวลารับก้อนเชื้อเห็ดเนาะ จะให้ทางหัวหน้าอันผู้หญิงเนี่ย รับไปทีละคน เพราะว่าจะได้ลงชื่อ จะได้ลงชื่อ รับไป อย่าทำให้แตกนะ เบาๆ ข้างบนด้วย ผมจะคุยกับใครได้วันนี้ บอกให้หน่อยว่าเอาคนขึ้นไป ข้างบนด้วย ข้างบนด้วย
ဟံးကုၤလံနီၤ ဟံးကုၤလံနီၤ.
เดี๋ยวเข้าไปก่อน เดี๋ยวผมขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน ข้างล่างก็นั่ง ถูกต้องครับ ข้างล่างนั่งนะครับ ข้างล่างนั่ง
အမဲာ်ညါဆ့ၣ်နီၤ တၢ်ဖီခိၣ်ဆဲးထၢၣ်နီၤ.
จัดหน่อย ข้างบนจัดหน่อย
ก่อนนะ เอามาจากไหนถือด้วยนะ เอามาจากไหนนะ ให้ก่อนไม่โกรธเด้อ ให้ก่อนไม่โกรธเลยเนาะ
ကဟံးကုၤလီၤ ကအီၣ်ဘၣ်ကုၤလီၤအံၤနီၤ, ကဝီၤတကိးသ့ၣ် ကအီၣ်ဘၣ်ကုၤလီၤ တၢ်တနံၤညါအံၤ, သူအီၣ်ဒီးတနွံလံအီၣ်ဘၣ်လီၤ.
လၢကုၤလီၤ, တဘျုးလီၤ. လၢတဘျုး, လီၤ.